Good morning ค่ะทุกคนวันนี้เรากำลัง จะ bye bye เมืองน่านนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปเชียงรายนะคะทุกคน ก็มาอยู่น่านสามวันนะคะ แล้วก็เดินทางไปเชียงรายต่อยังไม่ได้ที่พักแต่ว่าขับเข้าไปในตัวเมืองก่อนนะคะทุกคน ลงเขาแล้วทุกคนลงเขาแล้วดู ดูวิว มาเจองานก่อสร้างถนนอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่พะเยานะคะ อำเภอปง แล้วก็กำลังจะมุ่งหน้าไป พะเยา อีกเจ็ดสิบหก กิโล ที่จะเข้าไปในเมืองนะคะทุกคนตอนนี้ แวะปั๊มแวะปั๊ม หาของกินกัน
กินกาแฟร้อน
ตอนนี้ เราถึงพะเยาแล้ว เรายังไม่ได้กินกาแฟของน่านเลย <laughs> พอดีไม่สบายเลยไม่ได้กิน เนี่ยกินอะไร กินกล้วยอ่ะลูก น้องกินกล้วย นี่มามีกินแบน เติมพลังแล้วไปต่อ เดี๋ยวไปซื้อข้าว ไก่ย่าง ตอนนี้เรามาถึงเชียงรายแล้วทุกคน เราอยู่ที่รีสอร์ทเชียงรายขัวแคร่รีสอร์ทนะคะทุกคน ได้ห้องพักแล้วนะคะ ห้องแอร์เย็น ใหม่นะคะทุกคน ห้องใหม่ห้องน้ำก็ดี นี่นะคะ ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นใหม่ ห้องน้ำสะอาด แล้วก็มีตู้เย็นให้ ภายในห้องก็จะมีเตียงใหญ่ อย่างนี้นะคะ แล้วมีตู้หัวเตียง มีไฟ ไฟ ระบบไฟสว่าง แอร์เย็น ห้องสะอาด แล้วก็ ที่นอน ที่นอนนุ่ม แล้วก็น้องหมาพักได้นะคะทุกคน มันเป็นหลังๆนะทุกคน เนี่ยเราได้ห้องหลังที่เจ็ด นี่นะคะ ห้องข้างนอกก็จะเป็นหลังๆ แล้วก็มีที่นั่งข้างนอก ให้ เรา พักหลังนี้ นะคะ แล้วเราก็จอดรถตรงนี้ก็ได้ บ้านพักก็จะยาวไปถึงนู่นแยกเป็นหลังๆนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณสวนหย่อม ตรงนี้ก็มีห้องพักเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ ถ้าใครผ่านไปมาราคาถูกเลย แถวนี้ก็จะใกล้ที่ท่องเที่ยวก็คือวัดร่องขุนวัดเสือเต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดร่องขุนกันนะคะ ทุกคน ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอขนของเข้ากระเป๋าก่อน เอ้ย ขอขนกระเป๋าเข้าห้องก่อนค่ะ บ๊ายบาย